สวัสดีชาว Lost Ark ทุกคนนะครับ วันนี้ผม Mocha Channel จะมาพูดเรื่องประเด็นการ Curse Doll ควรใส่ไม่ควรใส่ มันคือค่านิยมหรือว่ามันควรจริงๆ กับประเด็นที่ 2 นะครับ ผมเห็นหลายคนมีปัญหาเลือก Engrave ที่ 3 4 5 นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาพูดวิธีเลือก Engrave ให้ฟังนะครับ ว่าควรจะเป็นยังไง สรุปสั้นๆสำหรับคนขี้เกียจฟังนะครับ ในประโยคเดียว คือคนที่ไม่ใส่เนี่ยเป็นตัวถ่วงปาร์ตี้ ยกเว้น support นะครับสำหรับคนที่ไม่รู้จักผมนะครับ ผมเล่นอยู่เซิร์ฟเกาหลีนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นก็เล่นอยู่เซิร์ฟ Japan ตอนนี้ก็รวมระยะเวลาเล่นก็ประมาณ 9 เดือนได้แล้วครับ ภาพที่อยู่ข้างหลังนี้นะครับเป็นผมไปลงอาเบอร์ชูดนะครับแบบซ้อม damage เนี่ยมันจะโดนน้อยกว่านะครับเหมือนกับว่าเตรียมให้พร้อมไปเจอแบบจริงนะก็ลองดูนะว่า mechanic เนี่ยมันเป็นยังไงนะผมจะไม่พูดว่าการ Curse Doll อะไรพวกนี้มันคำนวณแบบไหนยังไงนะมีคนเคยทำไว้ในเฟซแล้วมีคนเคยทำไว้ใน YouTube แล้วนะครับใครอยากเรียนรู้ละเอียดละเอียดเนี่ยไปเรียนต่อเอาเองนะถ้าสรุปสั้นๆก็คือการ Curse Doll เนี่ยให้ damage สูงกว่า Engrave อื่นแต่ก็ต้องแลกกับการเจ็บตัวมากขึ้นหลายๆคนเลยสงสัยว่าคุ้มหรอไม่มีก็น่าจะผ่าน raid ได้หรือเปล่าข้อแรกที่ผมอยากอธิบายนะครับว่า late end game สูงๆเนี่ยต่างจากข้างล่างยังไงบ้าง late end game เนี่ย DPS Window เนี่ยน้อยลงเรื่อยๆนะครับก็คือบอสมันดิ้นมันบังคับให้คุณต้องหลบคุณไม่สามารถแบบยืนตีแบบธรรมดาธรรมดาได้แล้วคุณจะค่อยๆได้เรียนรู้มากขึ้นนะครับก็คือที่อากอสเนี่ยแหละว่ามันก็ไม่ได้ยืนตีได้แบบ Guardian ล่างๆแล้วพอถึงวัวเนี่ยเป็นจุดเริ่มชีวิตจริงๆของ Lost Ark ของคุณนะคือข้างล่างเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ตั้งแต่ดันวัวขึ้นไปเนี่ยบอสมันมี mechanic ที่จะทำให้คุณโดน one shot ได้หรือมีโอกาสทำให้ตี้เป็น one shot ซึ่งก็แปลว่าจะโดนไม่โดนอ่ะคุณก็มีโอกาสตายอยู่ดีเช่นดันวัวถ้าคุณโดนคุณก็มีโอกาสที่จะตกเบียร์คิสขึ้นไปถ้าคุณโดนเยอะๆคุณก็อาจจะคลั่งแล้วก็ไปหวดเพื่อนทำเพื่อนตายหรือคุณพลาดโดนช็อตคุณก็จะโดน one shot ทันทีหรืออย่างดันตัวตลกถ้าคุณโดนเยอะๆคุณก็จะแปลงร่างเป็นตัวตัวเล็กๆทำให้บอสมันเก่งขึ้นยิ่งอัเบอร์ชูตอะไรคือยิ่งดันสูงๆอ่ะพูดง่ายๆก็คือคุณไม่อยากจะโดน skill อะไรสักนิดเลยถ้าเป็นไปได้คุณอยากจะตีให้มันตายให้เร็วที่สุดเพื่อคุณจะได้หลบ skill ให้น้อยลงไม่ต้องไปเจอ skill อะไรบางอย่างหรือมีโอกาสที่เพื่อนคุณจะพลาดทำให้ตี้ล่มอีกทั้งด้วยความบอสดิ้นหลบ mechanic สัก 50% ของชีวิตเนี่ยอยู่กับการหนีตายนะไม่ใช่การทำ damage อันนี้เลยเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ยใส่การ์ด Curse Doll เพื่อให้จบดันเร็วๆคำถามที่ว่าดันสูงๆไม่มีการ์ด Curse Doll เนี่ยจะผ่านได้ไหมถ้าส่วนตัวผมก็จะบอกว่าไม่ผ่านแต่ว่าหลายคนก็คงไม่เชื่อผมอยู่ดีเพราะฉะนั้นผมจะพูดประเด็นที่2ให้ฟังเหตุการณ์นี้ผมว่าเหมาะกับการอธิบายประเด็นที่2มากนะครับก็คือผมเอา Gunslinger เป็นตัวรองไปลงวัว normal กับตีนอกผมลิงก์คลิปไว้ให้ใน description นะครับเผื่อใครอยากจะไปเห็นของจริงว่ามันเป็นยังไงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือผมรู้สึกว่า damage เนี่ยมันน้อยแปลกๆแต่ก็ลงไปเพราะว่ามันก็ลงได้จน gate ที่2นะครับก็คือบอสมันเกือบจะคลั่งเพราะว่า damage เนี่ยน้อยผมก็แบบเอ๊ะทำไมมันแปลกๆวะแล้วตอนสุดท้ายเนี่ยผมได้ MVP ซึ่งอ่ะส่วนหนึ่งดีใจแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยไม่โอเค เพราะว่าอะไร อันนี้เป็น stat Engrave ของตัวรองผมนะครับ ก็คือมี 4 แถวอะแหละ เป็นแบบมาตรฐานปกติของเกาหลี มาตรฐานเกาหลีเนี่ยครับก็คือมี Engrave 4 แถวแล้วต้องมีการ์ดอยู่ในนั้น เป็นแบบมาตรฐานที่ทุกคนต้องมีเลยในการแบบหาตีนอกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหลายๆคนเนี่ยอาจจะเห็นว่ามันก็เป็น stat ปกติ แต่ว่าในความคิดของผมเนี่ยไอ้ stat หรือ Engrave ที่ผมทำไว้เนี่ยมันเป็น stat แบบที่ต่ำกว่ามาตรฐานนิดหน่อย ก็คือผมอยากประหยัดผมก็เลยใส่เป็น Blink Commander นะฮะถ้าผู้เล่นเก่าที่รู้จัก Engrave เนี่ยก็จะเห็นว่าไอ้บิวแบบเนี้ยมัน damage มันค่อนข้างต่ำบวกกับว่าผมเล่น AGI pure ด้วย ผมเอาไว้วิ่งเก็บผักก็ถือว่าแบบต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานส่วนตัวของผมนะสิ่งที่ผมต้องการจะสื่อไม่ใช่ว่าผมเก่งหรืออะไรนะ ผมก็ตายผมก็เป็นคนปกติเนี่ยแหละ แต่ผมจะบอกว่าไอ้ Engrave อย่างเงี้ยมันไม่ควรจะอยู่ใน top 4 ไม่ควรจะได้เป็น MVP มันควรจะมีคนที่ดีกว่าผมเยอะในสังคมเกมที่เปิดไปนานแล้วอะแล้วมีมาตรฐาน Engrave 4 แถวแบบเนี้ยยังเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ก็คือผมต้องมาแบก damage ของคนอื่น และมันเป็นเรื่องปกติด้วยที่มันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น คุณไม่รู้หรอกว่าคนที่เข้ามาอยู่ในปาร์ตี้ของคุณอ่ะเขาเล่นเก่งขนาดไหน เขาจะอยู่รอดกับคุณไปจนจบดันหรือเปล่า เขาจะทำ damage ได้เท่าคุณไหม แล้วยิ่งคุณไม่ใส่ Engrave เนี่ยคุณก็จะยิ่งแบกเพื่อนได้น้อยลง ถ้ามีคนตายในปาร์ตี้ คนที่เหลือเหล่านั้นก็ต้องมาแบก damage ให้กับคุณ ถ้าคุณไม่ได้ใส่ Engrave ก็แปลว่าคนอื่นอ่ะก็ต้องมาแบก damage จากคุณเหมือนกัน ถ้านอกจากตัวผมหรือคนที่ผมเล่นด้วยเนี่ย ผมไม่รู้ฝีมือเขา การทำการ Curse Doll อะไรแบบนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พร้อมที่คุณจะไปแบกคนอื่นเขาเหมือนกัน ประเด็นที่3นะฮะเป็นเรื่องของฝีมือ ในสังคมการรับตี้นอกเนี่ยเอาพูดแบบง่ายๆเลยนะว่าสมมุติว่าถ้าคุณเป็นหัวหน้าปาร์ตี้แล้วคุณต้องมารับ damage เข้าตี้มี1คนไม่ใส่การ์ดอีกคนนึงใส่การ์ดอีกคนนึงใส่การ์ด Curse Doll คุณคิดว่า 3 คนเนี่ยใครจะเล่นดีที่สุด คือถ้าแบบ logic แบบแทบไม่ต้องคิดเลย คุณก็จะต้องคิดว่าการ์ด Curse Doll มันน่าจะมีฝีมือมากที่สุดอยู่แล้ว เพราะว่ามันมี Engrave ติดลบมา2อันถูกไหมมันมีโอกาสที่คนที่ใส่การ์ด Curse Doll จะเล่นดีกว่าคนที่ไม่ใส่การ์ดแน่นอน 100% คือแบบ logic ง่ายๆเลย คือการใส่การ์ด Curse Doll มันเหมือนอารมณ์ว่าแบบเป็นการ present ตัวเองว่าเอ้ยฉันไม่ใช่แบบผู้เล่นใหม่นะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าในสังคมเกาหลีอ่ะคนที่ไม่ใส่การ์ดก็คือแบบคนที่เพิ่งเริ่มเล่น แล้วถามว่าถ้าเขาเห็นอย่างนั้นอ่ะเขาจะรับคุณเหรอเขาจะเอาคุณเข้าปาร์ตี้มาทำไมคือเพิ่งเริ่มเล่นคุณจะหลบ skill บอสได้หรือเปล่า คุณจะรู้จัก skill บอสหรือเปล่าอ่ะคือมันมีโอกาสที่แบบจะกลายเป็นตัวที่ถ่วงตี้ที่สุดอ่ะเขาก็ไม่รับคุณดีกว่าถูกไหมเพราะฉะนั้นคำถามที่ว่าถ้าไม่ใส่การ์ด Curse Doll ไม่มีคนรับปาร์ตี้เลยเหรอก็คือใช่ในเกาหลีถ้าคุณไม่ใส่การ์ดคุณไม่สามารถหาปาร์ตี้ได้เลยไม่มีใครแบบไม่มีใครรับคุณอ่ะสำหรับ NAEU นะครับหรือเซิร์ฟที่มันเพิ่งเปิดอ่ะอันนี้มันเป็นปกติแล้วว่าตอนแรกคุณไม่ใส่มันก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเวลาถึงจุดหนึ่งที่คนมันเล่นเป็นแล้วคนไปใส่การ์ดกันอย่างเงี้ยมันก็จะค่อยๆเปลี่ยนเป็นคล้ายๆสังคมของเกาหลีแทนก็กลายเป็นว่าสรุปแล้วยังไงคุณก็ต้องใส่สำหรับตัว damage แล้วก็ประเด็นที่4นะครับก็คือการ Curse Doll เนี่ยมีผลกับแค่คนคนเดียว มันไม่ได้มีผลเสียกับทั้งปาร์ตี้ผมอยากให้นึกภาพนะสมมติว่าถ้าตี้ที่ไม่ใส่การ Curse Doll เลยอ่ะเป็นสมมติว่าเป็น 100% แล้วกันถ้าทุกคนในปาร์ตี้ใส่การ์ดมันก็มากกว่าตี้แรกถูกไหม แล้วถ้าทั้งตี้ใส่การ์ด Curse Doll มันก็จะมากกว่าการ์ดแล้วคุณลองดูระยะห่างสำหรับตี้ที่ไม่ใส่อะไรเลย กับตี้ที่ใส่การ์ด Curse Doll ทั้งตี้คือมันอาจจะนิดหน่อยนิดหน่อย แต่รวมๆกันทั้งตี้มันก็เยอะพอสมควรนะการ์ด Curse Doll นะมีผลเสียกับคนคนเดียว เพราะฉะนั้นหัวตี้เขาไม่ได้สนใจอยู่แล้ว คือยิ่งทั้งตี้มี damage มากเท่าไหร่มันก็ดีกับตี้มากเท่านั้น ผลเสียเนี่ยแก้ด้วยง่าย ๆ แบบง่ายๆ simple simple เลยก็คือเล่นให้เป็นหลบให้ได้ mechanic มันบังคับให้คุณหลบอยู่แล้ว ยังไงคือคุณก็ต้องหลบอยู่ดี ฉะนั้นคุณจะโดนตีแรงตีเบา มันก็มีผลพอๆกันอะคุณไม่อยากโดนอะไรอยู่แล้วแหละ สุดท้ายคุณก็ต้องฝึกหลบไม่ว่าคุณจะใส่หรือคุณจะไม่ใส่ยังไงคุณก็ต้องหลบสำหรับ rate ข้างบนนะครับ คือถ้าคุณลงดีๆเนี่ยยาเนี่ยพออยู่แล้วแหละ ยาใหญ่ 7 ขวดเนี่ยถ้าคุณใช้ยาจนหมดได้เนี่ยแสดงว่าคุณควรจะปรับปรุงฝีมือแบบอย่างมากนะ ปกติที่ผมดันวัวลงดันวัวดันเบียร์คิสอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณ 2-3 ขวด ถ้าโดนเยอะหน่อยก็ 5 ขวดก็แบบมันก็พออยู่แล้วแหละ สรุปนะครับจากที่ผมพูดมาทั้งหมดก็คือสำหรับตัว DPS เนี่ยควรต้องใส่อย่างน้อยคือกัดคนที่ใส่แล้วเนี่ยเขาไม่ถอดแน่นอนผู้เล่นเก่าเนี่ยคือใส่แล้วก็ไม่มีใครถอดหรอกไม่มีใครกลับไปอยู่แบบไม่ใส่ มีแต่จะใส่ Curse Doll เพิ่มด้วยซ้ำมันเหมือนการขี่จักรยานเนี่ยคือถ้าพอคุณเป็นแล้วอ่ะมันก็เป็นไปตลอดอ่ะก็ไม่มีใครถอยกลับไปอยู่ที่แบบไม่ใส่หรอก ผมเห็นมีความคิดน่าสนใจตรงที่ว่าใส่กัดแล้วก็ใส่ Heavy Armor เพื่อลดผลเสียของมันลงนะ แต่ในความคิดผมเนี่ยผมก็ได้แต่หัวเราะนะ เพราะว่าถ้ามี Engrave เหลือมาใส่ Heavy Armor เอา Heavy Armor ออกแล้วไปใส่ Engrave Damage อันอื่นดีกว่านะคำถามที่ว่าใส่ตอนไหนดี มันมี 2 ทางนะครับ ก็คือรอจนคุณมีความมั่นใจแล้วค่อยใส่กับ 2 ก็คือใส่ไปเลย ตอนผมเริ่มแรกๆเนี่ยผมอยู่ที่ tier 2 ปลายๆ tier 2นะครับเซิร์ฟ Japan กว่าจะไปใส่จริงๆเนี่ยก็คือใช้เวลาประมาณ 5 เดือนกว่าผมจะมีความมั่นใจ ก็พูดแบบตรงๆว่าผมก็ไม่ได้เก่งอะไร ช่วงที่ใส่ตอนนั้นก็คือช่วงประมาณอากอสพอดีเนี่ยแหละผมโชคดีเพราะว่าผมเล่นมาก่อนมอนมันยังไม่โหด แต่พอเป็นเซิร์ฟ NAEU เนี่ย patch มัน speed เกินไป speed มาก คุณอาจจะไม่มีเวลา 5 เดือนเหมือนผมก็ได้นะ คือเดือน 2 เดือนเนี่ยก็อาจจะต้องเป็น option ที่ 2 แทนนะครับ ก็คือใส่ไปก่อนแล้วก็เรียนรู้ที่หลัง การที่คุณใส่กัดลงไปเนี่ยทำให้คุณตีแรงขึ้นใช่ไหมเวลาคุณโดนตีเนี่ยคุณก็จะจำท่าบอสไวขึ้นแบบเจ็บๆหน่อยเพราะว่ามันจะเปลืองค่ายา ตอนที่ผมเปลี่ยนมาใส่ตอนแรกๆเนี่ยมันก็เจ็บแหละ ตอนนี้ก็ยังเจ็บอยู่เหมือนเดิม แต่ว่าหลบได้มากขึ้น ผมว่ามันเป็นผลดีด้วยซ้ำที่จะทำให้ผู้เล่นเนี่ยเรียนรู้ได้เร็วขึ้น เหมือนเป็นการบังคับแบบเจ็บๆอะอากอสเนี่ยไม่มีกัดเนี่ยผมว่ายังโอเค คือแบบพออลุ่มอล่วยได้คือมันลงผ่านแหละ แบบไม่มี Engrave อะแต่หลังจากวัวขึ้นไปเนี่ยผมว่าควรจะต้องใส่ ถ้าคุณเปลี่ยนประดับแดงเมื่อไหร่ อันนี้ผมว่าควรจะต้องใส่ต้องยัดลงไปเลยคือ ไม่พร้อมก็ควรจะยัดลงไปก่อน ถือซะว่าผมขีดเส้นตายให้แล้วกันว่าที่ 1415 เนี่ยคุณต้องมี Engrave กัดนะสำหรับ DPS จบกับประเด็นแรกนะครับการ์ด Curse Doll หวังว่าผมจะอธิบายให้หลายคนเข้าใจได้เยอะขึ้นนะว่าควรใส่หรือไม่ควรใส่ยังไงนะ เรื่องที่ 2 นะครับ Engrave แถวที่ 3 4 5 เลือกยังไงสำหรับตัวทุกคนนะครับก็คือต้องมี Engrave Card อยู่แล้ว 1 ใช่ไหม2เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น Engrave เฉพาะทางนะ อย่างเช่น ถ้าเป็น Destroy หรือว่าเป็น Blade อย่างเงี้ยก็ต้องมี Super Charge ใช่ไหมหรือถ้าเป็นแบบ Berserker เนี่ยก็ต้องเป็นคาร์ดแล้วก็ Master Potential ก็คือมีเลือดน้อยแล้วตีแรง หรือเป็น Curse Doll เพราะว่าคุณกดยา เล็กยังไงก็เต็มอยู่แล้ว ถ้าเป็น damage คุณก็จะใส่ Gut ก็คือเท่ากับว่า 3 อันเนี่ยแทบจะถูกล็อกไว้อยู่แล้วว่ามันเป็นอะไรสำหรับแต่ละคลาสคือแทบไม่ค่อยมีอะไรที่กระดิกได้เลยนะ แถวที่ 4 เนี่ยจะเริ่มแบบมีตัวเลือกอะไรเยอะขึ้น แต่ว่ามี Engrave หนึ่งนะที่เป็นแบบ Engrave วิเศษอะสำหรับตัว DPS นะ ถ้าใครนึกอะไรไม่ออกใส่อะดรีนาลีนอะดรีนาลีนให้ cri ให้ damage คือทุก DPS เนี่ยใช้ได้อยู่แล้ว แล้วก็เลเวล1ก็ดีเวล2ก็ดีเวล3ก็ดีคือมันห้อยได้หมดเลย เป็นแบบ Engrave ที่แบบคิดอะไรไม่ออกก็ใส่อะดรีนาลีนไปประมาณเนี้ยเอาแบบง่ายๆ basic ก็คือ Gut อันนึงคาร์ดอันนึง แล้วก็อะดรีนาลีนอ่ะได้เนี่ยแหละสามแถวละหรือถ้าคุณเป็นคลาสที่ใส่ Engrave เฉพาะตัวได้ไอ้พวก Engrave เฉพาะตัวเนี่ยมันจะถูกคือประหยัดตังค์คุณเยอะก็เน้นไปพวกนั้นก็ได้ อย่างเช่นแบบ Barricade สำหรับการ lance อะไรอย่างเงี้ยที่วุ่นที่สุดนะครับก็คือ Engrave 5แถว แต่ว่า Engrave 5แถวเนี่ยมันค่อนข้างไกลพอถึงตรงนั้นเนี่ยผมว่าคุณน่าจะมีความรู้มากพอเราที่จะตัดสินใจว่าคุณจะเลือกอะไร 5 อัน คือ 4 แถวเต็มแล้วก็ห้อยอะไรแบบเนี้ยหรือ 5 แถวเต็มห้อยอันนี้ก็คือแบบ end game สุดๆเลย สรุปสำหรับสาย damage นะก็คือ 1 ต้องมีคลาส2เฉพาะทาง engrave เฉพาะทางนะ พวก supercharge อะไรงี้ถ้าจำเป็นหรือว่าไล่ไวของ Sorcerer 3 ก็เป็น Gut 4 อาจจะเป็น damage หรือ engrave เฉพาะทาง Curse doll อะไรอย่างงี้ก็ได้ 5 ก็ห้อยอะดรีนาลีน จบสำหรับตัว damage ที่ใส่ Spirit Absorption เนี่ย อันนี้เฉพาะตัวจริงๆ เฉพาะคลาสผมเห็นหลายคนเนี่ยมีความคิดที่จะใส่ ถ้าคุณจะใส่ Spirit Absorption เนี่ย ควรจะต้องเป็นคลาสที่เป็น Pure Spec เราต้องการ Movement Speed Attack Speed อย่างเช่น Destroy หรือว่าพวก Gunlance จะมีบางตัวเช่น Demonic อย่างเงี้ย Demonic ที่ใส่ Raid Captain ด้วยอันเนี้ยใส่ได้ คือถ้าเป็น DPS เนี่ยให้ลองดูไกด์ก่อนว่าอาชีพนั้นนะเขาใส่หรือเปล่านะ ถ้าไม่ได้ใส่อย่าไปใส่เพราะว่า damage ตกไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับ support ต่างกันนิดหน่อย ตรงที่ว่าหลักๆจำเป็นแบบสุดๆอ่ะมีแค่ Awaken กับคาร์ดคือถ้ามี 2 อันเนี้ยก็คือเรียกว่าใช้งานได้แล้วสมมุตินะว่าถ้าผมมี support ที่ใส่2 Engrave มาแล้วมาลงดันวัวกับผมอะผมก็ยังไม่มายเลยคือมึงเป็น support อะไม่แบบมี ulti ให้กูก็พอละอะไรอย่างเงี้ยอันที่3เนี่ยตัวเลือกจะกว้างแล้ว3 4 5เนี่ยตัวเลือกกว้างสุดๆเลย จะมี Expert เอาไว้ heal แรง Spirit Absorption เอาไว้วิ่งไว5ไว แล้วก็ Heavy Armor เอาไว้ถึกๆ 1 2เนี่ยล็อกหัวอยู่ละคือเป็นคาร์ดกับ Awaken 3เนี่ยส่วนตัวผมชอบ Spirit Absorption เอาไว้วิ่งไวๆ ถ้าคุณวิ่งหลบเป็นคุณก็ไม่โดน damage หรือใส่เป็น heal แรงก็ได้ดีเหมือนกัน หลายคนเทียบระหว่าง Heavy Armor กับ Spirit Absorption นะก็คือ 2 อันเนี้ยอันไหนดี ส่วนตัวผมชอบ Spirit มากกว่า เพราะว่ามันทำให้คุณหลบได้ ถ้าคุณหลบได้คุณก็ไม่โดน แต่ Heavy Armor เนี่ยมันต้องโดนก่อนมันถึงจะมีประโยชน์ แต่จะมีสำหรับเฉพาะ Bard นะ เพราะว่า Bard เนี่ยค่า Defense มันต่ำถ้ามี Heavy Armor เนี่ยช่วยชีวิตได้เยอะ อันนี้ก็คือแล้วแต่คนเลยว่าคุณเล่น stat เป็น AGI เยอะขนาดไหน ถ้าคุณเล่นเยอะคุณก็อาจจะใส่ Heavy Armor ก็ได้ อันนี้ก็ต้องไปปรับเอาเองนะว่าคุณจะบิวตัวละครคุณแบบไหน นอกเหนือจาก 3 อันนี้นะครับก็จะเป็น Ether Boy ที่เอาไว้ drop off ให้เพื่อนนะหรือว่าเป็นเพิ่มเบรก2อันนี้ก็แล้วแต่ความศรัทธาว่าคุณจะพยายามทำให้ได้ขนาดไหนนะมันก็ไม่ได้มันมีผลกับปาร์ตี้แหละ แต่ว่าผมไม่รู้สึกว่ามันมีผลมากขนาดนั้นนะ หวังว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะให้ความรู้กับใครหลาย ๆ คนนะ จะได้เล่นเก่งขึ้นกันทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้นะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ